สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ Locket Dream ที วี นะครับเลยลิ้นพันเลย มาอยู่กับเกม Mirror's Edge นะครับอมวยตะกายตึก หรือว่า เอ่อ อะไรเดีย ช่างเถอะ นัก free running น่าเล่นนะ โอ้ free run ไป free run ไป โอเคครับ เดี๋ยวจะสอนให้นะวิธีการเล่นนะครับ หรือว่าเล่นใครที่ว่าอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้นะครับ แล้วจะมีการฝึกนะครับ ก็คือกด spacebar คือการกระโดดหรือปีนป่าย ให้วิ่งไปทางสีแดงนี้นะครับ ตามสีแดง เอ้ยเอ้ย balance balance ซ้ายขวาอื้อซ้ายขวาอื้ออื้อตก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  โอเคครับ ตรงนี้เป็นการ wall run นะครับ wall run ก็คือเบียดเบียดกำแพงหน่อยแล้วกด spacebar แบบนี้ครับ ไปที่สีแดงครับ แล้วกระโดดไปเอ้ยตายเอ้ยเกือบตาย ตรงนี้ครับให้หันให้หันหน้าครับ แล้วกด spacebar ครับ มันจะเป็นการ เอ่อหันหน้าไปทางนู้นแล้วก็กระโดดนะครับ กดที่ซ้ายครับเพื่อเปิดประตู มันเปิดแบบชาวบ้านเขาไม่ได้ อ่าสัญลักษณ์นี้ครับ แสดงว่ามีกระเป๋าอยู่นะครับ เอ่อกระเป๋ายืนอยู่ไหนวะ หากระเป๋ากระเป๋า ตกได้ไงวะ ไม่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 จะไม่เฟล เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋า โอ้สงสัยเก็บไปแล้ว โอเคนะครับ มาต่อนะครับ ตรงนี้ให้โลนะครับ อ่า เป็นกดการกด shift นี่คือทางลัดนะครับ ให้ปีนเรื่องตรงนี้กด Q ครับ กด spacebar นี่ครับลัด อือหือ ไม่ต้องวิ่งขึ้นตามบันไดนะครับ ลัดไปเลยครับ ก็เวลาเราโดดลงมาจากที่สูงนะครับ เรา ให้เรากด shift นะครับ เพื่อ เอ้า ไม่เอาไม่อยากขึ้นบันได เอ้า ต้องขึ้นเลยล่ะ เนี่ยครับ เราโดดลงมาจากที่สูง ให้กด shift เพื่อการโลนะครับ การเจ็บ ให้กด shift เวลาใกล้ถึงพื้นนะครับ มันจะเป็นจังหวะอยู่นะครับ กด spacebar ครับ ตอนมีอะไรสีแดงๆเนี่ยครับ กด spacebar หมดครับ มันจะเป็นการโดดแบบ เท่ๆ นี่ ไม่ต้องโลครับ โอเคครับ ตำรวจมานะครับ ให้เห็นปืนสีแดงไหมครับ กดที่ขวาครับ เวลาปืนสีแดงให้กดที่ขวา ยิงยิงกดวางแมว ฮู้ย กดที่ขวานะครับ เฮ้ย กาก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 ทำใส่แว่นดำเอาเหรอเอาเหรอทำใส่แว่นดำยึดยึดแว่นก่อนได้ไหม ขอยืมแว่นหน่อย ไม่เอาดีกว่า เราเป็นอะไรสักอย่างนี้ครับ เป็นสายลับหรือว่าอะไรสักอย่างนี้ครับ สายลับหน่วยการสืบสวนอะไรสักอย่างนะ อ่าตรงนี้ลัดนะครับ เราไม่ขึ้นแบบตามบันไดนะครับ มัน มันแบบไม่ มันไม่เป็นฟีลลิ่งอะ อ๋อมันล้อเล่นครับล้อเล่น ก็ไปต่อนะครับ โอเคอูฟูฮึสอือหือวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป เฮ้ยโดดเออเกาะอือหือระหว่างนี้ครับดูด อือหือ อ่าดูดน้ำกินกินน้ำกินน้ำ อ่า อร่อย โอ้ตินภูเขาไฟ มันโหลด chapter นานยังกด skip เรียบร้อย skip ไป สมมติว่าใครไม่ถูกเฮ้ยทางไหนวะ ไปทางนี้เปล่าอะไรยังไงกดอันเน็ตดูครับมันจะมันจะชี้ไปตรงนั้นนะครับให้เราไปตรงนั้น สมมติเราอยู่แบบนี้กดเน็ตปุ๊บมันหันไปฝั่งนู้นโอเคครับ เฮ้ยตึกสวยโอ้โหตึกละฟ้ายุคปีไหนวะเนี่ย ประเทศไทยเรามีสักตึกไหมเนี่ย เฮ้ยระวังเอื้อ อุ้ยอือหือ กดโดดกดโดดแล้วกดชิปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โดนสายฟ้าหรือว่าโดนลวดเกี่ยวนะครับ ที่พี่ออยโรเบเกอร์เรียกว่าลีเกลียวหวดหรือลวดเกี่ยวตืดนะครับ เนี่ยครับระวังเฮ้ย โอ้ fail เอาไม่เอาไม่เอาไม่เฮ้ยบอกบอกเออ เฮ้ย ฮู้ฮู้ระวัง ตรงนี้ให้ปีนขึ้นไปครับ ไม่งั้นเราจะโดดตรงนี้ไม่ผ่านนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันจะโดดไปไม่ถึงให้เรากดโดดแล้วกดโลปึ๊บอ่า โอเคตรงนี้แต่เอาเท่ๆก็ได้โดดถีบไปเลยเป็นไงรอ เก๊กได้เลยนะเนี่ย get wrecked อ๋อ อ่า ปุ่มสีแดงกด E นะครับเพื่อเปิดลิฟต์ปิด นี่ขนาดนัก free running ยังต้องปีนตึกนะเนี่ย What the fucking that Holy shit Diary City แบบ ไม่เอาอ่านไม่ออก เออไม่ใช่อ่านไม่ออกอ่านเร็วผู้ฟังคนฟังฟังไม่ทันหรอกครับ ฟังไม่ทันหรอกครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดสักทีเดียวไอ้ลิฟต์ โอ้ยเออ โอเค skip ไปครับไม่ดู เฮ้ย แย่แล้วตำรวจมาวิ่งกัน ทางนี้ครับไม่ลงบันไดครับช้า โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโดดข้ามไป วิ่งไปวิ่งไป ตรงนี้เรา ลัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ขึ้นไม่ขึ้นตามบันไดนะครับ กด wall run ไหมครับ Q ครับโอเคครับ Q แล้วกดกระโดดนะครับ ต่อเลยครับ วิ่งไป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 มันไม่เหนื่อยเนี่ย ทั้งปีนไปทั้งนู่นนี่มันไม่เหนื่อยครับ โอเคครับ ปีนครับกด Q ครับกด spacebar โอเคเอ้าไม่ถึงเวรกรรมเฮ้ย ถึงดิเออ โอเคครับต้องรีบโลครับ เพื่อไม่เป็นการเจ็บนะครับ ฮึบอ๋อเอ้ยตกอือเอาใหม่เฮ้ย เอ้ยเอ้ยตกอีกแล้วเอาไงดี เฮ้ยเออโอ้ยทำไมไม่จับวะเฮ้ย อ่ะเอาดีๆละดีๆละ เออ เฮ้ยไม่มีใครอยู่โอเค เฮ้ยปีนขึ้นไป อ่าตรงนี้ครับระวังตกมาเจ็บนะครับ ตกลงไปเจ็บแน่นอนเออเกือบ เฮ้ยสไลด์โอเคฮึบโล เฮ้ยเปิดประตู โอเคสไลด์ไป ไปโดดไม่เอาช้าโดดไม่เอาช้าโดดกวนตีนแล้วไปดีกว่า ยิงภาษาอะไรยิงไม่โดนเลยอ่ะ มันบังคับสไลด์ได้ไงเนี่ยว่าไปไปทางซ้ายขวาได้ไงวะ ทำไงวะเนี่ยอยากทำมั่งอย่าไปทำเลยเสี่ยงตาย อย่าไปทำตามนะครับเนี่ยไปตะกายตึกแบบเนี้ยอย่าไปทำตามตรงนี้ครับไม่ต้องโดดครับเดี๋ยวมันเจ็บ โอเคครับไม่ต้องโลครับไม่ต้องโลสไลด์ไป ไม่ต้องโดดใดๆทั้งสิ้นตรงนี้โดดข้ามนะครับอย่าเดินเฉยเฮ้อโอเค อุ้ย ยิงภาษาอะไรยิงไม่โดนเลยฮึบเราไม่เราไม่ปีนนะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเบาะนุ่มนิ่ม ปิ๊ง เฮ้ยอ่า เฮ้ยอ่า มาตรงนี้ทางลัดนะครับอุ้ยแย่แล้วอือหือตกสปริงตัวขึ้นมาโอเคเราจะไปทางลัดให้ได้นะครับตรงนั้นมันมีเสาอยู่เห็นไหมครับปีนเอ้ยไม่ไปแล้วทางลัดโอ้โห หงุดหงิดเลยอ่ะหงุดหงิดเลยอ่ะ อุ้ย ไม่มงไม่ไปแล้วทางลัด ไปเดินตามปกติเลย โอเคตรงนี้ไม่ขึ้นแบบธรรมดาครับ ขึ้นแบบธรรมดาไม่ได้นะครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ฮึบโอ้โอเค เฮ้ยอ๋อสบาย ปีนครับอือหือ เฮ้ยที่นั่นมีอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นไงไม่ต้องโลครับไม่เจ็บอยู่แล้ว โอเควิ่งไปเฮ้ยในลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ ทำทานอยู่เพียบเลยอือหือมันติดอะไรวะเนี่ย ทำไมเฟลจังเลย หรือว่าอดเล่นเป็นนานแล้วยิงไม่ทันหรอกปีด ปีด ซี ที ไอ ซี ที ไอ Channel New Only New Seco อะไรไม่รู้ and Reliable โอ้ ซี ที ไอ Channel New อีกแล้วเหรอ Only New Update อ๋อ ซี ที ไอ ซี ที ไอ ซี ที ไอ แปลว่าอะไรวะ ตาเมืองเหรอ ซี ที ไอ เหรอ ซี ที ไอ เอ อะไรก็ ซี ที ไอ เฮ้ยปะเตะเลย โอ้โหนี่มัน iPod หรือเปล่าเนี่ย ว้านี่มันอะไรอ่ะเปลือกหอยอ่ะ ไปต่อครับ อืมดูข่าวซะมั่งนะ มัน นิวอัปเดตไม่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 ดูดีกว่า เด็กๆไม่ชอบดูข่าวอยู่แล้ว นี่รู้นะคิดอะไร อืมปัง ไปต่อกันไปต่อกัน เฮ้ย ไม่ต้องโลครับ ปึ๊ก โอเค สไลด์ไป สไลด์ไปสไลด์ไปสไลด์ไปไม่ต้องโล แต่ตรงนี้ครับตำรวจมันมาดักหน้าเรานะครับ เราขี้เกียจลงบันไดนะครับมันช้า ลงบันไดมันช้าลงทางนี้เลยปึ๊บเป็นไง โดดข้ามไป วิ่งไป โอ้กากยิงไม่โดนยิงไม่โดนไม่โดนสักเม็ด ฟึบเออหลบเป็นไง ยิงไม่โดน ตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับอย่าวิ่งตรงไปนะครับเดี๋ยวไอ้นี่มันจะปิดซะก่อน วิ่งไปวิ่งไปสไลด์ครับปุ๊บมาทางซ้ายครับโอเคครับ อือหือนี่บารักโอบามาหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ยผมเริ่มหิวแล้วครับหิวข้าว โอเคโดดไป หาขนมกบเคี้ยวมานั่งกินก็ได้ครับตอนดูครับกินกบเคี้ยวเออมันเพลินดีแต่ระวังตาลายนะครับเอาเวลากินขนมเสร็จก็เอาถุงนั้นมา เอาไว้อ้วกได้นะครับ กระโดดสปาร์ตันคิกมันไปหนึ่งทีเปื่ออือหือ เฮ้ยไอตรงนี้ครับสไลด์เตะครับปุ๊บ ปีโอ้โห รอครับ ตัวนี้ครับลัดนะครับลัดลัดลัดเราไม่ขึ้นบันไดนะช้า ตรงนี้นะครับเราไม่ขึ้นบันไดมันช้า นี่ครับปึ๊บ โห ป้ายมันนี่ช่างทำได้อลังการจริง สิ่งของนี่มันไม่พังเลยหรือไงวะเนี่ย นี่ถ้าเกิดท่อน้ำหรือบันไดพังลงมานี่ไอ้ไอ้คนนี้ตายแน่เลยนะเนี่ย ดูดิแล้วไอ้สไลด์ตรงนี้ครับมันมีสไลด์ครับดูมันใส่ถุงมือข้างเดียวครับ ทำไมมือมันไม่ถลอกมั้งวะ มีกดชิปครับปึ๊บ อ่ะ มาปุ๊บกระจกชิบหายเปลง โอ้โห กระจกบาดอวัยวะเพศ ทุยลบติดแล้วโอเคครับมันก็จบ part เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ปิ้ง